ก็เป็นการ แถลงข่าวให้ความเห็น ครั้งแรกใน หลังจากที่ได้รับสิทธิ ความเป็นพลเมืองกลับคืนมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการเมือง ของประเทศนี้ได้ ต้อนรับ ผู้ที่ได้สิทธิ์กลับคืนมาแบบ ดูเดือดตื่นเต้น มากพอสมควรคือ ผมเพิ่งได้รับ คืออยู่ในฐานะเป็นพลเมืองชั้นสองหรือว่าไม่มีสิทธิ์ของความเป็นคนมา ห้าปี ขณะนี้ได้สิทธิ เท่ากับพลเมืองทั่วประเทศแล้วแต่พบว่า สิทธิของประชาชน ทั่วประเทศ กำลังถูกปล้น ไปอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้มี ข่าวลือ มีการพูดกันถึงเรื่องการจะมีการรัฐประหาร ซึ่งผมคิดว่าสถานการณ์ในขณะนี้ไม่มีความจำเป็นต้องทำมีการรัฐประหารโดยผู้นำกองทัพเลย เพราะว่า จริงๆแล้วได้เกิดการรัฐประหาร โดยตุลาการภิวัตน์ขึ้นแล้ว นั้นใครที่จะคิด ต่อต้านการรัฐประหารและคิดว่าเอ๊ะจะต้องระวัง ว่าถ้าเกิดการรัฐประหารเมื่อไหร่ก็จะต้องมาร่วมกันต่อต้าน ก็ขอได้โปรดเข้าใจว่าการรัฐประหาร ได้เริ่มขึ้นแล้ว และการจะต่อต้านการรัฐประหาร ก็ควรจะกระทำได้แล้ว ทำไมจึงกล่าวว่าได้เกิดการ รัฐประหาร โดยตุลาการภิวัตน์ สิ่งที่เกิดขึ้นกับการเมือง ในช่วงนี้ ก็คือได้เกิดการร่วมกัน ของกระบวนการ หนึ่ง ที่ได้เคยใช้มาในการ ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ในช่วงก่อนหน้านี้ หรือเป็นกระบวนการต่อเนื่องจากการ รัฐประหารมานั่นเอง คือเกิดการร่วมมือกันของการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง กลุ่มการเมือง ที่ไม่ต้องคำนึงถึง กฎกติกากฎกติกาของบ้านเมือง ประชุมสภาก็ไม่ต้องคำนึงถึงรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ การชุมนุมก็ไม่ต้องคำนึงถึงการปฏิบัติตามกฎหมาย ขณะเดียวกันก็มีความร่วมมือ จากตุลาการภิวัตน์เพื่อจะเผด็จศึก ทำนองเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับรัฐบาล สมัครสุนทรเวชและรัฐบาลสมชายสุนทร สมชายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เพียงแต่ว่าในครั้งนี้ จะมีผล มากกว่านั้นมาก ก็จะมีผลเป็นการ เปลี่ยนแปลงเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ และเป็นการสกัดกั้นปิดโอกาสในการที่ประชาชน จะแก้รัฐธรรมนูญโดยผ่าน กลไกของรัฐสภา ที่พูดนี้ก็คือการที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้ มีมติรับที่จะไต่สวนกรณีมี คนร้องซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกันในกระบวนการนี่แหละ ร้อง ว่ามี การกระทำเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิธีทาง ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ก็คือรับไต่สวนตามมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ และได้มีคำสั่ง ไปยังประธานรัฐสภา ให้ชะลอการพิจารณา รัฐธรรมนูญในวาระที่สาม การมีมติรับไต่สวนก็ดี การสั่งให้ชะลอ การลงมติของรัฐสภาก็ดี เป็นการ กระทำ ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญเอง เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญเอง เนื่องจาก รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ ว่าอำนาจในการ บัญญัติกฎหมาย รวมทั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นอำนาจของรัฐสภา ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจแม้แต่จะวินิจฉัย เมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ไม่มีอำนาจวินิจฉัย ไม่เหมือนกับพระราชบัญญัติ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญสามารถจะวินิจฉัยได้ เพราะฉะนั้น ในขั้นตอนของการพิจารณาซึ่งยังไม่เสร็จ ยังไม่รู้ว่ารัฐสภาจะมีมติออกมาอย่างไร ศาลรัฐธรรมนูญยิ่งไม่มีอำนาจที่จะพิจารณา มาตราหกสิบแปดเป็นมาตราที่ ต้องการที่จะ มีไว้สำหรับป้องกันบุคคลหรือพรรคการเมืองล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือได้มาซึ่งอำนาจการปกครอง โดยวิถีทาง โดยวิธีการซึ่งไม่เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ การแก้รัฐธรรมนูญไม่เข้าข่ายตามมาตรานี้เลย ศาลรัฐธรรมนูญกำลังละเมิด หลักการแบ่งแยกอำนาจ กระทำการขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียเอง แล้วก็ การดำเนินการนี้จึงจะเป็นการ ขัดขวาง ล้ม การ แก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินการอยู่โดย รัฐสภา เท่ากับเป็นการยึดเอาอำนาจ ไปจากประชาชนนั่นเอง อำนาจในการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นอำนาจของประชาชน ที่ รัฐสภา ได้รับอำนาจนั้นตามรัฐธรรมนูญ การกระทำอย่างนี้จะมีผลเท่ากับว่า จะนำไปสู่การล้มการแก้นอกจากนำไปสู่การล้มการแก้รัฐธรรมนูญ ที่กำลังมีอยู่แล้ว ก็จะมีผลเท่ากับเป็นการ ห้ามไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ขนาดใหญ่ หรือแก้รัฐธรรมนูญหลายๆมาตราอีกต่อไปนั่นเอง เพราะการแก้รัฐธรรมนูญหลายมาตรามาตราหนึ่งก็จะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆถ้าประท้วงกันไม่หยุดอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์ทำมา ถ้าใครคิดจะแก้หลายมาตราก็ต้องใช้เวลาหลายปี สมัยประชุมสมัยของผู้แทนราษฎรสมัยหนึ่งก็ไม่สามารถแก้รัฐธรรมนูญเสร็จ การทำอย่างนี้เท่ากับเป็นการไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ โดยรัฐสภา เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญนี้ นั่นเท่ากับว่าได้ทำลาย ช่องทาง ที่ประชาชน จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ปิดช่องทางในการที่ สังคม จะใช้ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งแตกต่างทางความคิด โดยกระบวนการที่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตย ขณะนี้สังคมสังคมไทยได้ขัดแย้งกันในประเด็นสำคัญมา อย่างน้อยในสองเรื่องที่สำคัญคือหนึ่ง ใครควรเป็นรัฐบาล และสอง รัฐธรรมนูญหรือกติกาของบ้านเมืองควรเป็นอย่างไรกันแน่ ประชาชนได้ตัดสินไปแล้วในประเด็นที่ว่าใครควรเป็นรัฐบาล และกำลังจะตัดสินโดยผ่านรัฐสภาผ่านสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและผ่านการลงประชามติ เพื่อจะตัดสินว่ารัฐธรรมนูญประเทศนี้ควรเป็นอย่างไร แต่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังมาใช้อำนาจ นอกเหนือรัฐธรรมนูญ ขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียเองเพื่อล้มกระบวนการนี้ เท่ากับเป็นการผลักประเทศเข้าสู่วิกฤตครั้งใหญ่ ปิดช่องทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยโดยวิถีทางตามระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประเทศอยู่ในภาวะที่จะล่อแหลมสู่การเผชิญหน้าและจะเป็นวิกฤตที่ ร้ายแรงยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ งั้นในขณะนี้ สิ่งที่ ทำที่ที่ควรทำก็คือทำความเข้าใจต่อประชาชนผู้สนใจปัญหาบ้านเมืองผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย ให้ทราบว่าขณะนี้ได้เกิดกระบวนการ รัฐประหารโดยตุลาการภิวัตน์ขึ้นแล้ว เกิดการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและจะเป็นภัยร้ายแรงต่อ ประชาธิปไตยของประเทศ เพื่อที่จะหาทาง สกัดกั้นกระบวนการนี้ กันต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อ ผู้ที่ร่วมในกระบวนการนี้ เป็นผู้ที่ จะมีอำนาจวินิจฉัย รัฐธรรมนูญ ผลที่ตามมา ถ้าไม่มีแรงต่อต้าน ไม่มีการแสดงความเห็นในเชิงหลักการ ให้หนักแน่นเพียงพอ ก็ยากที่จะทัดทาน กระบวนการที่นำโดยตุลาการภิวัตน์นี้ได้ ในเฉพาะหน้าผมเสนอว่า ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้รัฐสภาชะลอการพิจารณาผมเสนอว่า รัฐสภา ไม่ บังควร นะ ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ สิ่งที่ผูกพันองค์กรอื่น ไม่เหมือนคำวินิจฉัย ซึ่งจะต้องผูกพันทั้งครม.รัฐสภา และศาล แต่ว่าคำสั่งนี้ ไม่มีอยู่ในสารระบบของรัฐธรรมนูญ รัฐสภาจึงจำเป็นจะต้องทำตาม รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองเก้าหนึ่ง ทับห้า คือจะต้อง พิจารณาลงมติในวาระที่สามเมื่อพ้นกำหนดสิบห้าวัน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่สิบห้าหรือวันที่สิบหก หลังจาก ผ่านวาระสอง แต่ควรจะต้องดำเนินการต่อไป แล้วก็เห็นด้วยว่า ประชาชนควรจะดำเนินรณรงค์กันอย่างจริงจังเพื่อถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนใหญ่ เนื่องจากกระทำการขัดรัฐธรรมนูญเสียเอง นอกจากนั้นก็มาตั้งหลักกันในการที่จะ รับมือกับกระบวนการ รัฐประหารโดยตุลาการปฏิวัติครั้งนี้เพื่อที่จะ รักษาประชาธิปไตยไว้เพื่อที่จะผลักดันให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยต่อไป ครับก็เป็นความเห็นของผมในวันนี้ มีคำถามก็เชิญนะครับ กระบวนการตามมาตราหกสิบ หกสิบแปดนะครับ ที่เข้าใจกันมาปฏิบัติกันมาโดยตลอด จะต้องส่งให้อัยการสูงสุด พิจารณาและเป็นผู้ร้องนะครับ เเขาเขียนไว้อย่างนี้นะ ในกรณีที่บุคคลหรือพรรคการเมืองใดกระทำการตามวรรคหนึ่งผู้ทราบกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง และยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการ ในการร่างในระหว่างการยกร่าง ร่างเสร็จแล้วก็ดีระหว่างยกร่างก็ดี มีคำอธิบายไว้ชัดเจนว่า ผู้ร้องจะไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ได้ ต้องร้องผ่านอัยการ นี่เวลานี้ ศาลรัฐธรรมนูญไปอ่านใช้ตีความภาษาไทยแบบพิสดาร คือบอกว่าเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็บอกว่าผู้ทราบการกระทำดังกล่าว และ ยื่นคำร้องหมายความผู้ทราบการกระทำดังกล่าวยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการ ซึ่งมันเป็นมันผิดเจตนาผิดจากคำอธิบายผิดจากการปฏิบัติที่ผ่านมาทั้งหมดเขาบอกว่ามีสิทธิเสนอให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องให้ศาลวินิจฉัยก็ไปเปลี่ยนเป็นหรือยื่นคำร้อง ก็คือว่าทำได้สองทางแต่จริงๆแล้วมันทำได้ทางเดียว นะในทางปฏิบัติที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นอย่างนั้นมาตลอดและภาษาไทยก็เป็นอย่างนั้น เหมือนกับอย่างนี้นะเหมือนกับผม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 พูดภาษาไทยให้ฟัง ผมนายจาตุรนต์ มาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว เพื่อให้จดบันทึก และ รายงานไปยังโรงพิมพ์ ใครเป็นคนรายงานไปยังโรงพิมพ์ ผู้สื่อข่าวเป็นคนรายงานไปยังโรงพิมพ์ ศาลรัฐธรรมนูญตีความบอกว่า ผมมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเพื่อให้จดบันทึก และผมส่งรายงานไปยังโรงพิมพ์ เหมือนกัน คือตีความงี้หมายความว่าผมผม ผมให้สัมภาษณ์เสร็จท่านก็จดบันทึกแล้วก็เก็บไว้ ส่งต่อไม่ได้แล้ว ส่วนผมเนี่ยจะต้องเป็นคนส่งรายงานไปยังโรงพิมพ์ของท่านทั้งหลาย ตีความอย่างนี้อัยการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จก็หยุดแค่นั้น ยื่นไปศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะว่าผู้ร้องเขาเป็นผู้ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเอง ซึ่งมันขัดกับการที่เคยตีความไว้เคยมีการอธิบายไว้ทั้งหมดทั้งหมดนี้จึงเป็นการเล่นกลจากการใช้ภาษาไทยแค่เนี้ย มาหักล้างหลักการใหญ่ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญที่ว่า อำนาจในการ ร่างรัฐธรรมนูญวินิจฉัยรัฐธรรมนูญคือรัฐสภา ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจที่จะมาวินิจฉัยรัฐธรรมนูญได้นะครับ
นี่หมายถึงว่าตัวผู้แทนที่เป็นคนเสนอร่างแก้ไขทุกคนก็ไม่ควรจะส่งคำชี้แจงไปยังศาล
อันนั้นเขาจะคิดยังไงกันต่อไม่ไม่ทราบนะแต่ว่า ในขั้นต้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อ คือถ้าใครจะส่งต้องส่งในทางปฏิเสธอำนาจ ปฏิเสธเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจอย่างนี้ แล้วมันชัดเจนแล้วนี่คือทำกันไปแบบโมเมชัดๆเลย เพราะฉะนั้นต้องต้องไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้เพราะคำสั่งนี้มันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาตราสองเก้าหนึ่งเขาบอกว่าพิจารณาเสร็จวาระสองเสร็จแล้วต้องพิจารณาวาระสามเมื่อพ้นสิบห้าวันนี่คือรัฐธรรมนูญ แต่คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมาอ้างกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะ ซึ่งไม่ได้มันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นต้องไม่ปฏิบัติตาม
ถ้าหากว่าในกรณีที่ประธานเรียกประชุมแต่สมาชิกบางส่วนอาจจะกลัวเรื่องการละเมิดคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญและไม่เข้าองค์ประชุมไม่สามารถเข้า
อันนั้น
ในวาระสาม
อันนั้นก็เกิดขึ้นได้คือถ้าเกิดจากกรณีความกลัว ของอำนาจ ศาลแต่ว่าศาลโดยโดยขั้นตอนที่ทำอยู่นี้ไม่มีอำนาจที่จะลงโทษใคร แต่ว่าถ้าสุดท้ายเขาไปวินิจฉัยว่าเป็นการการแก้รัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วเขาก็จะลงโทษพรรคการเมืองหรือจะไปดำเนินคดีอาญา ซึ่งก็จะเป็นเรื่องไปกันใหญ่เลยเพราะว่า เขาแก้รัฐธรรมนูญคราวนี้เขาก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าการแก้รัฐธรรมนูญจะมีผลเปลี่ยนแปลง รูปแบบของรัฐหรือเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันเป็นพระอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้เขาก็ระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วมันไม่เข้าข่ายเลยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างที่ผู้สื่อข่าวถามก็หมายความว่าเรา อยู่กันภายใต้ความกลัวอำนาจที่ไม่ชอบ ด้วยหลักนิติธรรมแล้ว
ฉบับที่มันบรรจุ ร่างราชร่างรัฐธรรมนูญนี้เข้าสู่วาระสาม
ก็คือไม่ชะลอไม่ชะลอ
ก็คือต้องลงมติ
ต้องลงมติ แต่จะวันไหนก็สุดแล้วแต่รัฐสภา
ตรงนี้ได้คำแนะนำหรือว่าคำเสนอแก่ประธานรัฐสภาหรือว่าท่าน
ก็ยังยังยังไม่ผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษาประธานรัฐสภา ว่าแนะนำผ่านทางสื่อมวลชนนี้ก็แล้วกัน
การที่ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ทั้งคณะทั้งองค์คณะหรือว่าเฉพาะแปดท่านที่เป็นเสียงข้างมาก
ผมคิดว่าคงต้อง ต้องดูในรายละเอียดของการลงมติ มติในครั้งนี้ไม่แน่ใจว่า แปดหนึ่ง หรือ ห้าสี่
ขณะนี้เริ่มเริ่มกระบวนการที่จะยื่นถอดถอน
เห็นเท่าที่ตามจากข่าวก็ ว่ามีเริ่มแล้วใช่ไหมผมไม่ใช่เป็นผู้ดำเนินการแต่ผมมาเสนอความเห็นว่าเห็นด้วย ว่าสมควรจะทำ
คุณจาตุรนต์ได้รับสิทธิทางการเมืองคืนแล้วจะเข้าร่วมถอดถอนครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ขณะนี้ก็คือ มา ส่งเสริม นะ มาปลุกระดมส่งเสริมยุยงส่งเสริมให้ ดำเนินการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ลงชื่อเองหรือไม่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะถูก ไปเอาไปบิดเบือนอะไรหรือเปล่า
ฝ่ายการเมืองไม่มีวิธีทางออกที่ที่ที่ดีกว่านี้แล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับเป็นการต่อนึ่งความขัดแย้งให้เพิ่มมากขึ้นทวี
ความความขัดแย้งได้เกิดขึ้นจากตุลาการภิวัตน์ นะไม่ใช่ฝ่ายการเมืองเลย ความขัดแย้งเกิดจากการดำเนินการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญ นะแล้วก็ขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชน ขัดต่อ ขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนนะเป็นการปล้นอำนาจไปจากประชาชน นั้นอันนี้คือต้นเหตุสำคัญ และการดำเนินการของประชาชนจะเป็นในการถอดถอนก็ดีในการรณรงค์ก็ดี ทำภายใต้กฎหมายก็ไม่เป็นการไม่เป็นการไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาแต่ว่าการ ดำเนินการครั้งนี้ของตุลาการภิวัตน์นี้เท่ากับเป็นการ สร้างวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด นะในผมคิดว่าใน ใน ตั้งแต่หลังรัฐประหารมาอันนี้เป็นการทำให้บ้านเมืองก้าวสู่วิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด และจะเป็นปัญหา ที่ ยืดเยื้อยาวนานต่อไป
เป็นเป็นไปได้ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญกลัวที่จะมีการ องค์กรหรืออำนาจของศาลในอนาคตจึงรับคำสั่งขึ้นมา
ก็กลัวมากกว่านั้นกลัวมากกว่านั้น ก็คือ การแก้รัฐธรรมนูญแน่นอนว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันเป็นรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ให้กลุ่มองค์กรตามรัฐธรรมนูญและชนชั้นนำ สามารถกำหนดความเป็นไปของบ้านเมืองได้ ไม่ให้ประชาชนสามารถกำหนดความเป็นไปของบ้านเมือง เมื่อจะมีการแก้รัฐธรรมนูญแน่นอนว่า อำนาจขององค์กรต่างๆและชนชั้นนำจะต้องถูกลดลง เพราะฉะนั้น การขัดขวางการแก้รัฐธรรมนูญก็เกิดจากความคิดที่ ไม่ยอมรับอำนาจของประชาชน และยังต้องการรักษาอำนาจไว้ในมือของชนชั้นนำเพียง เป็นคนส่วนน้อยมากของสังคม ขอบคุณนะครับ